สวัสดีครับ พบกับรายการ แดรกแมน นะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานวันนี้ผมจะกลับมากินนี่เลยครับ ข้าวมันไก่ครับผม
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะจุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
3, 2, 1, 0.
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะจุดให้เราถอยไป
กับคนที่น้องอยากกิน
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
นี่กินไปตั้งนานแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลย
บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งจะพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไมได้ลองไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
ในภาพพี่อ่ะพี่มองว่ามันน่าจะน้อยกว่านี้ฮะ เทมารวมกันแบบ
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
สุดท้ายนะ อืม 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 อืม
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้